ป้าอยากกินผักอะไรไหม ไม่เอาเหรอ แอบล่าสุดไหว้ผักแล้ว ป้าผมไหว้ผักแล้วฮะ
ไม่ต้องพูดนะ
อ้าวอะไรอะป้า ไม่ผมบอกเนี่ยคนเนี้ย
พูดอย่าไปพูดถึงเขาที่
อ๋ออย่าพูดถึงเขาสิ
รู้เรื่องชาวบ้าน
รู้เรื่องครับ
พูดให้มันเบาๆเร็วๆให้ตำรวจบอก
ไปคิดตังค์เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพาป้ารัตนามาแจก มาจ่ายกับข้าวนะคะ ตลาดให้สังเกตแล้วเดี๋ยววันนี้จะมีการแจกเสื้ออีก2ตัวไลฟ์ช่วงทุ่มครึ่งนะคะจะมีแจกเสื้อพัฒนาฟรีอีก2ตัว ให้รู้ว่าวันนี้เรามาจ่ายตลาดอะไรชื่อตลาดอะไรให้คะให้ FC เตรียมไว้เลยว่าที่นี่คือตลาดอะไร ป้ารัตนามาจ่ายวันนี้ทุ่มครึ่งเราเจอกันนะจ๊ะแจกเสื้อพัฒนาอีก2ตัวกับเพชรถึงแจกนะจ๊ะ
ใช่ไหมป้า
อาจ๋าชวนถือเร็วนะ
โอเค
ผักแล้วนะโอเคเยี่ยมมากน่า
โอ้ยหนักนะเนี่ย
หนักไหม
รักไหมนะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ป้าไปหาเดินเพลินแล้ว
70 บาท 70 ป้า
FC จะโกงเงินป้าเขาแล้ว
ป้ามาเร็ว
นี่พูดกันหมด
จะโกงเงินเขาแล้วเนี่ย
พี่โน่
ถ้าโกงแล้วเอาชื่อรัตนานะเอาชื่อป้าย่านะ
ป้า
ไม่ต้องฟังเขานะชีวิตฉันคือลูกพ่อแม่
อ้าวเหรอ
ฉันเป็นพยาบาลรัตนาคอเร
อ้าว
อ้าวไปฟ้องเขาทำไมอ่ะ
พี่ศักดินรัตดาวาสนาดาในมโนดคอเร
ป้าจะฟ้องเขาเพื่ออะไร
พี่โนดเป็นตำรวจ
ฟ้องเพื่อ มาเราจะอุดหนุนเจ้าเจ้านี้เจ้าหน่อยเนาะช่วยกัน
ป้าไปดูผักเร็ว
นะอุดหนุนนะคะ
ชี้นะกูจะตายกันเร็วนะ
ไปดูผักก่อน
เพราะว่ามีผักเหมือนกันเดี๋ยวเราก็อุดหนุนทีอย่างนี้อย่างละหน่อยกันนะ
คืนนี้กูจะสวดมนต์และสับ
เนี่ยเขาชอบใช้ป้าเขาชอบใช้ป้าด่าเลย
เอานี้ไปเลยเนี่ย
ไหน
ประกาศขาว
ใส่เขามาแล้ว
ซื้อไปแล้วเหรอ
เนี่ย
แดงเล็กแดงใหญ่
เอาผักแมวมาล่ะ
เอานะ
เอาไปกินกับหมูกระทะนะ
ไม่ใส่หมูทะไง เนี่ย บัวแม่ เจ้านี้เจ้าหน่อยเท่าไหร่ป้า
นั่งเนาะ
เพราะว่า
แม่เจ้าซอยก็มี
เราก็เอาเจ้าที่เจ้าหน่อยเนาะแจกกันไปป้าถืออีกถุงนึงเขา
ไม่เอา โอ้ไม่ไหวแล้วแขนนี่จะหักแล้วเนี่ย
โอ้ไม่หักหรอกแค่ถุงเดียวเอง
ทุกคนมองไว้นะดิฉันลูกที่แท้จริงพ่อแม่ดิฉันเป็นพยาบาล ทีนี่เป็นคนภายนอกเลยมาบังอาจฉันเนี่ย
เนี่ยมันเบาจะตาย
ช่วยให้ฉันถือหมดเลย
อีกถุงเดียวเองผักถุงเดียว
กูไม่ถือละเดี๋ยวเป็นอะไรเป็นกันนะพี่โนดบอก
มันอายเขาที่มันอันตรายเนี่ยมันอันตรายอายเขานาถุงเดียว
และมึงก็ถือซะอีกควายดอง
ประเดี๋ยวมันจะต้องอื่นอีก
กูไม่ถือแล้วนะ
ช่วยกันถือ
จะล้มแล้วเนี่ย
ไม่ล้มก็ไม่ยังไม่ตายตายเดี๋ยวมีคนช่วยเยอะแยะเลยตลาดเนี่ย
ขอให้อีนี่ตายเลยดิฉันเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
ผักเนี่ย ผักเนาะ
เดี๋ยวจริงนะให้พระสงฆ์เทศในวัด
ป้าทางนี้เร็วเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นมา
ป้ามะละกอค่ะมะละกออ่ะหนูจะ
ว่าเดิ นนำไปนะ
อย่างสองอย่างนะว่า
ช่วยกัน
รัตนามาซื้ออะไรเหรอคะ
เขามาซื้อของไม่ใช่บนบ้านฉันเลยค่ะ
สองลูกเลยป้า
ฮะ แล้วมาซื้ออะไรเหรอคะ
โอ้ยปวดแขนมากเลย
โอ้โห สำออยจริงๆ
ทุกคนฟังนะอีไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านฉันเลยค่ะศักนินลัดดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุงคุณพ่อสถานคุณแม่ใส่อิ่ง
เนี่ยเนาะโวยวาย
พระสงฆ์บอกให้พูดอย่างนี้เลย
มะละกออีกสองลูก แค่นั้นเอง
โอ้ยกูหนักนี่กูจะพูด
ไม่เป็นไร
อีควายดองมาให้ฉันถือของหนักๆนี่ฉันเจ็บมือฉันจะมากเลย
มือก็ว่าง มืออีกข้างก็ว่างอ่ะก็ช่วยกันถือไม่เป็นไร
เดี๋ยวตำรวจก็จะจับละ อีดอกเห็ด เดินไปทางไหน โอ้ยนี่ถือนี่จะไม่ไหวแล้วเนี่ยแขนจะหลุดแล้ว
มีฟองมีฟองด้วยฮะ ป้ามานี่เร็ว
แขนคืนนี้กูจะสวดสับเลยนะ
มาถือมะละกอให้มา
ดีมากจะสวดให้นะ
เดินทางนู้นเลย
โอ้ยแขนเราด้วยเนี่ย
ว้าวขอบคุณค่ะ
แขนปวดมากเลย
น้องเดินผ่านบอกกลัวเลย
ที่มาอุ่นว่าวันนี้ ผักกาด ว่าเอานะ
หอมไหมพอ เอาพอ
เนี่ยเอาประกาศอีกก็ได้นะ
เดี๋ยวชีวิตจริง
เอาว่าเอาอีกหัวไหม
เนี่ยเอาเห็ดไหมป้าเห็ดไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว5 บาทอ่ะ
สามหัว
เอาได้ไง เอามีวุ้นเส้นไหม วุ้นเส้น มีหัวใหญ่ไหมคะ ครึ่งโลเอาพอไหมจะเอา หมูใหญ่ไหม
พอแล้วมั้ง
ถุงเดียว
ป้าทางนี้ ทางนี้
ทำอย่างนี้นะคนมาแอบยิง
ไม้ผลไม้เลยว่า ดูแหละผลไม้นั่นสีถุง ป้านี่หนูหวานนะหนูหวานอะไร นี่หนูหวานอะไรแล้วก็ชิ้นขนมหวานให้ซื้อขนมหวาน
หนามา
อ้าวรอบนี้ไม่บ่น
ซื้อขนมหวานให้มาถือเห็นถือของอ่ะให้ค่าขนมหวานหนึ่ง อ่ะเร็ว
พอกินไหมเนี่ย
ให้ป้าดูดิเอาอะไร
พอ
ขนมต้มไหม
ว่าอะไรเลย
นี่ขนมต้มนี่ถั่วแปบ นะ ขนมมันขนมกล้วยขนมหยกมณีหยกมณีไหมเอาไหมมณีไหม
ออกหวานๆ
เนี่ยเหลือป่ะ อะไรดีไหม
อ่ะ เจ๊จริงนะเจ๊จุกหนาทำไงมาโน่
หันไปบ่นทำไมเนี่ยมาเอาก่อนมาเอาขนมก่อน
เขาก็เลือกให้แล้วนะ
ใครเลือกให้
นี้จริงเลยนะ นี่ตำรวจมา
ป้าจะมาด่าผมทำไมเนี่ย
มันไม่ใช่คนนะกูอ่ะ
เอา
ที่บ้านกู ป้าของเรา
ไม่ต้องไม่ช่วย
จะบอกเจ๊จุกด้วยหนาด้านในมาโน่นมาบังเกิดแล้ว เขาถึงสั่งแล้ว คนนี้ไม่ใช่พระสงฆ์เอามือจับแล้ว
120จ้ะแม่3 ถุง 50รวมได้
เนี่ยให้หัวไหม เอาหัวไหมเนี่ยรสไหมหวานไหม
อันนี้หวานฉ่ำนะแม่
ให้ป้าถือให้ป้าถือ
อันนี้ของหนู40ใช่ไหมคะอันนี้40ค่ะ
เก่งกันรู้ เนี่ยค่ะสองอย่าง ผลไม้
ป้าช่วยเขาถือก่อนเร็ว
เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้40ค่ะแม่
ป้าเดี๋ยวไปช่วยถือผลไม้นะช่วยผลไม้เยอะ
ผมไม่ต้องบอกปากคำสั่งกูนะ ทุกคนฟังไว้นะดิฉันเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจบ้านฉันตระกูลดีเลิศไม่ใช่แบบนี้เลยอีนี่จุนเจือ
มาซื้อผลไม้ก่อนมาไม่ช่วยถือ
พี่โนดเป็นตำรวจ
มาป้าเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เดี๋ยวเหอะตำรวจเขารู้กันแล้วนะเขาจะถือปืนเข้าบ้านน่ะ
อ่ะฮะ เร็วเร็วเข้า
เดี๋ยวเขา มาส่งให้ขับรถเข้าบ้านเลย
เอา <laughs> เต็มมือ
มาโนด ทุกคนฟังไว้นะอีนี่บังอาจฉันจังเลยฉันเป็นพยาบาล
เดี๋ยวไปเอาถือทุเรียนเนี่ย5 ลูก
กูไม่ถือหรอก เดี๋ยวตำรวจมากันเลยเนี่ย
อ๋อซื้อไปแล้วค่ะ
ป้าเขาจะให้ป้าถือทุเรียนป้ายอมไหมอ่ะ
ไม่ยอมรับหนักนี่แขนเนี่ยจะหักแล้ว
เนาะ แขนจะหักแล้วเนี่ย
แค่นี้แขนหัก
ใช่สิดอกทอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาเข้าโรงพยาบาล
โอ้ยไม่ต้องพากูละกูเป็นพยาบาลนะผู้คนฟังไว้นะถ้าเป็นลูกพ่อแม่ที่สมบูรณ์
เออ เออฮะ
พี่ชายสมบูรณ์ไม่ใช่ตัวพวกมันเลยมากำหนัดมากำจัดกันอย่างเงี้ย
เออ
มีใครถามคุณสักคำไหม
อ๋อกูไม่ได้ให้เขาถามแล้วกูจะบงการเขาได้ยิน
มีใครก็ถามเลยนะ ตลาดเขาถามคุณสักคำไหม
มึงไม่ต้องมาพูดเลยอีดอกทอง
เหลือละ
มึงนะเดี๋ยวพี่โนดจะ
อะไรอะป้า
เหลือละ
บังเกิดแล้ว
อือฮะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ ถือผลไม้หน่อยแล้วมือว่างอ่ะ
ไม่ว่างแล้วนะ
เอาปากยังว่างอยู่ก็ยังด่าได้เมื่อกี้
โอ้ยกูด่าอะไรล่ะ
เมื่อกี้ด่าอยู่แม่แม่
ทุกคนฟังไว้นะ ที่บัญชาการทั้งชัดจริงๆเลยพ่อแม่ฉันสมบูรณ์ พี่น้องสมบูรณ์ เดี๋ยวเหอะพระสงฆ์จะทำวิชาแล้วล่ะ กูบอกจะเทศในวัดคนรู้หมด
น้องบีมีอะไรอีกไหมลูก
พอแล้วมั้ง
น้องบีมีอะไรไหม
พอแล้วเนาะป้าเนาะ
พอแล้วเรียบร้อยหมด
เนาะ bye bye ก่อน
แล้ว
ไปไปไป
โอเคไปไปไปกลับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีฮะ
ลงกองเรียบร้อย